เร็วๆห้องน้ำกำลังว่างอาบน้ำ
บ่อาบอีพ่ออีพ่อเอามาจุดถูก
ฮะ
เร็ว
บอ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 
มา
ไปจุดอยู่งานพุ่น
อยู่นี่ล่ะ
อยู่นี่จะไหนมัน สิ่งศักดิ์สิทธิ์เพิ่นเมื่อหมดแล้วเพิ่นหนีหมดแล้ว เปอร์เปอร์ออกมาเปอร์ เปอร์ออกมาเปอร์ออกมาเร็ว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  เร็ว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 ออกมาออกมาออกมา เออ ไปไปรถไปรถไปรถไป กินไหมนี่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 ไปไปรถไป ไปรถไปรถไปรถ นิ่งสวัสดีครับผมชื่อคูเปอร์นะครับ สาวสวยหนุ่มหล่อสาวสวยหนุ่ม ไปไปไป สวัสดีครับก่อนขอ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 ก่อน นี่ตัดขนใหม่เนาะ โอ้ยหาวนอนโอ้ยหาวนอนทายแต่คูเปอร์นี่แหละโคตรกระเบิงอยู่ล่ะ อ๋อผมหงอกให้คูเปอร์ คูเปอร์เอาเส้นเส้นมันออกออก มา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  โดดลงมาโดดลงมา มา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 
มา ไปไปถ่ายคลิปกับมามิ
ไทยใส่
ไอ้นี่ เปะ ยาย ไม่หยอก
มาเร็ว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 มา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 
ไม่หยอกหลานแต่สาวๆถามหาหลาน
พูดนะพี่น้องครับบรรยากาศ โอ้ ปาดผมดกปกไหลพี่น้อง
เย้ากันเย้า
เปอร์มาเร็วเร็ว เปอร์
กระโดดลงมาเลย
มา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 เอิญมาเลยเต็ม
ลงมามันถ่า
ว่าเอิญมาเลยเอิญมาเลยมันสิลงไง
มาไหมมาไหม
เอาเออ
มาหรือเปล่า ว่ามาหรือเปล่า เอาพี่เลียวลงเอาพี่เลียวลง
ไว้บอน่ะไว้บอ เรียกยัง ห้าแปดน่ะ
เด็กก็จะจะอี
อุ้ย
ยังมาอยู่ไก่นะพ่อ
เดี๋ยว
ดูคนข้างหลังก่อน
อุ้ย
ก็จะคุย
เอาหยุดกันหยุดกัน ยืนให้กันรู้ แปด
ผู้หนึ่งน้ำบ่อาบผู้หนึ่งสุดบ่ซักเด้บ่เพิ่นซักอยู่เหี่ยวใส่ว่าสัตว์
เขียวทั้งสองเลยครับ เดี๋ยวตอนลองเพลงเบิร์นคือขาวอยู่บัดตอนเสาคือเขียว เบิร์นละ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 เบิร์น
โอ้เป็นสิคือพ่อพญาเนาะปวดขาว่าสัตว์ลงมาก่อนหมู่
เบิร์นละเบิร์นละเบิร์นละเบิร์นเอาคือว่าสิไป ฮ่าฮ่าฮ่า ขยันขนาดเลย
เขาอยากได้นมเนาะเขาก็
เออ
หาแนวเฮ็ดแหละพ่อเขาต้องมีแรงบันดาลใจเด้
เออ
<laughs> สินอนเนาะสินอนเปิดว่าไงกูสิมึงเฮ็ดนมเข้ามาเอ้าว่านี่หลีเด้เออกูต้องมีเงินเฮ็ดนมแล้วว่า
จักมื้อละความคิดนี่
เว้ย
มื้อเดียวแม่นบ่
มื้อเดียวมื้อหลังมาขี้คร้านเมื่อยโอ๊ยนมเอาไว้ก่อนบ่อยากได้แล้ว
บ่ อันถามอาจารย์บาส อาจารย์บาส อันอีเบียมันคือขยัน ขยันตั่วเพิ่นจ่มเพิ่นอยากได้นม <laughs>
เออ
กู้พ่อกัน
จริงหรือเปล่าเนี่ยอยากได้นมนี่
ใช่
อ้าวนี่
อันนี้คือเรื่องจริงมันใส่ซุดแล้วซุดมันแบบว่า
โอ้ มันแบนใช่ไหม
เราใส่ มันใส่ไปแล้วซุดมัน
เอ
มันรูดลงแล้วเราก็ต้องแบบดึงขึ้นน่ะพ่อ
อ
ดึงขึ้นแล้วเราก็แบบว่า
แต่ว่าแต่ว่าคน
สูตรมันบ่ผลิตใส่คือข่อยก็
เออ
แต่ว่าคนเฮ็ด
เลยบ่พอ
แม่น
นมมาเขาว่ามีแต่ซุมเสียเส้นหลายหลาย
เอ้าแต่ส่ำนี้ก็พอแรง
<laughs>
พ่อ
ส่ำนี้ก็พอแรงอยู่
สูตรพวกลามันบ่มีผลิตแหม
โอ
ซื้อใส่เอสมากก็ใส่บ่อยู่
้
พอด่าข่อยวังมื้อวังมื้อแลง
ว่า
ด่าว่าอีสัตว์ว่าซั่นว่า
เอา
อืม
อู้ข่อยหมานเลยแหมพ่อมื้อนี้
มานบ่
ออกฉากเดียวได้
ด่าอีกเนี่ย
ได้จักร้อย
พันห้า
จักร้อย
พันห้า
กูด่ามึงอีสัตว์เด้อเนาะ
พ่อ
อือ
ปัจจุบันไอ้ฟังอีเบียได้พันห้าบ่
เออ
ข่อยบ่ได้จักบาทบ่นี่นะ
กูบ่ได้ด่ามึงเนาะ
โอ้ย
เพิ่นด่าข่อยแหมเอ้าแต่ก่อนเพิ่นสิด่าตอนนั้นเพิ่นด่าข่อยว่าอิหยังอีผากเนาะแรกๆข่อยได้สี่พันเท่าใดวะสี่พันแปด
เออ ได้พันห้าโมงเช้า
สี่พันแปด
อ่ามันเป็นจังไดมันคือได้
แหม
แล้วก็มาหลังมาหลังๆด่าข่อยอี
พันห้า
บ่
ผีหลอกข่อยได้สามพันกว่า
เขาจก เขาจกผิดบ่
บ่บ่จกผิดเขาว่าสิมาอีกอยู่มื้อแลง <laughs> ด่าข่อยอีกแหน่เด้อ
เอาสามคนสาม สามคน อ่า สามคน ขอ ขอ ขอรูป
อ้าย
ขอรูปสามคนหน่อย
อีเบียมันได้ไปกันใส่ดาวมันได้เงินพันห้ามื้อนี้
เอาเอาสามเดี๋ยวเดี๋ยว
ข่อยบ่ถือแล้วด่าข่อยบ่ได้พ่อบาทเช้าบาทก็บ่ได้มื้อนี้
สามคนขอ เอา เอาโทรศัพท์ลง ใกล้ๆกันนะ
อุ๊ยอย่ามาหอบคือหนูหลายเถอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาหนึ่ง
โอ้ยผู้ใดคือมันเหนียวแท้
หนึ่ง สอง สาม อ้าว
พวกข่อยกับเจ้าละเหนียวหน่อยอยู่
อ๋อ
ศูนย์รวม
ยิ้มมันนั้นเลย
ความเขียว
ยิ้มคือจังขี้เดียดน้องขี้เดียดน้อง
ขี้เดียดแล้วเนาะขี้เดียดทั้งสองคนเลยนี่
ศูนย์เออ
ขี้เดียดเจะของผมนี่
โอ้ย
ขาดปุ๋ยเหรอ
ศูนย์ศูนย์
พ่อ
มันไม่สูง
จะข่อยแยกเหล้าเหนียวใส่กันอยู่นี่
ศูนย์รวมความเขียวไหม
เหนียวตุยตุยอยู่
คือแต่ว่านายเอกหลอดหลอดหลอดแห้งจุ่มดังนี่แบบว่าพอทะลอก
ปาด
นี่นะ
สาวเบียร์เผยแล้วพ่อการชัยหายได้พันห้า
เฮ้ย
เออ
ปอมเต็มโซกซวยพ่อการชัยไม่ด่าไม่ได้สักบาทเลยวันนี้
เออ
เจ้าดาวางเดี๋ยวมันคือได
อีสัตว์
ฮะ
โอ้ย
เออเพิ่นด่าหลาว่าอีสัตว์ว่าซั่นมึงหัวหยังหลายแต่อีสัตว์หัวเราเพิ่นว่าเพิ่นเดาคือหมูแหมเจ้าเฮ็ดเจ้าเคยไปตายเฮือน
เดี๋ยว
เดาจังไหนเดาคือ
เราบ่
เราจะได้ดักคือหมูเอา
หมู
เจ้าจะเฮ็ดบ่หมูกระโดดมันอยู่บ้านเพิ่นไม่เดาเลย
กูขึ้นเผาเลยวะ
เออฟาดเอา
เดี๋ยวกูไปสอนอาจารย์บาทบอกมึง
พุ่งดอก
มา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  เอาไอ้เล่ไปละติ
เอาเก้าอี้เก็บเก้าอี้นะเต้
หมู
ยังล่ะนี่นี่นี่เดาคือหมู
เฮ้ยรถจอดที่ไสนอรถทางไหนล่ะพอพอคือหลังนะเร็วแถรอดเลย
ลงมาตีห้าก็หลังพอดี
ไม่น้อยไม่ยังนั่น
เออก็พอแหลมนั่นล่ะ
ไม่ใช่หนีไม่ไฟ
โอ้
เมื่อเงี้ยแต่เงี้ยแต่นี่เล่นเงาะ
โอ้ยคนขับ จมบ่ได้จักบาท
อืมสวัสดีค่ะ
บ่ได้จักบาทครับ
โชคสวัสดีครับ
ไม่ไปหายายยายได้คนละสองพันสามพันนู่น ไปไปมือเดียว
นี่หนาเวทีก็บ่ได้ มึงขึ้นมาตื่นคำจ้า
เข้าไปเลยคนละบาท
คุณเป็นผิวนะแต่ว่ามันเป็นสีดำ
ยี่สิบบาทก็บ่พอ
แมน ดีครับโอ้ดีใจได้ได้เข้าช่องยายไล่
โอ้ย
ฝากนี่เด้อยายไล่เด้อฝากดูแลน้ำโชคนะ
ฝากยัง
นี่พี่น้องเนี่ย
จะกู
หลายอยู่
บางทีบ่แม่นเกี่ยวเลย
ผู้ใดเด็ก
ยัง
ดำ
พันหาไอเบียร์ยาแต่ยังก็ได้เงินพันหาบ่นี่
ได้ได้
อีเบียร์
เป็นหยัง
โอ้ยให้มันได้แน่เถาะ
ได้ติบพันหา หมู่เขาบ่ได้พ่อบาทแหม
กูก็มึงบ่ได้จักบาท
บ่ได้พอบาทที่กัน ยี่สิบบาทก็บ่ติดเลย
โอ้ได้ได้อยู่สองสามร้อย
ไปติดปัญหา
ไอเบี้ยพะนะ
ก็บอกงอนี่ได้สี่ร้อยนึง
ไอเบียร์ ไอเบียร์ได้พันหา
บ่งอเดาว่าสั่นได้สี่ร้อย
เออเดาจนเอสจนจนนั่น
ผมแป๊บว่าไอเบี้ย
เอลเคนเอลเคน
หมู่บ้านเฮ็ดไหนมาไอไปกัดไส้ดาวดิ
ได้สี่ร้อย
โอ้ ซุ่มของหูดังเจ้าอยู่
เสียหน้าเดี๋ยวเนาะ
มีคู่แข่งแล้ว ได้สองไม้มีคู่แข่งแล้ว
ผมแจมกูบ้าหนัง
อย่าทายอย่าทายคลิปเลยเด้อลองเพลงบ่ถือคีย์เด้
ว้ายจะไปอาบหยังไงเอ้ยมันงามเลยซ้ำนี่โอ้ยมันก็เป็นการ
เห็นบ่ป้อมแปม
โอ้ตัดผมใหม่บ่เกี่ยงเฮียนดี กูว่า
มันเกิดพี่หมอง
กูว่า
มันเกิดพี่หมองที่จริงมันจะอยู่ข้างล่างเลย
ว่า
เยอะ
ตัดผมใหม่เด่นเนาะแม่นบ่บ่แปม
มันก็มี
จักมัน
ตัดขนใหม่บ่
ขาด
อยู่ล่าง
มันไหลขึ้นมา
ขึ้นหนูเลยวะ
วันวันนี้ลำช่วงไม่ไปเด้า มากขนาดนี้
อ่ะพอกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ
พอคนโอ้